สวัสดีค่ะ เกษตรสวนหลังบ้านนะคะ วันนี้จะพามาดูการปลูกตะไคร้ที่สวนเรานะคะ หลังจากแช่ไว้ 3-4 วันแล้วรากก็ออกนะคะ เราก็จะนำมาปลูกนะคะ อันนี้ก็ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ และตอนนี้นะคะ ปัจจุบันอายุ 2 เดือนกว่าแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ยเดือนละครั้งนะคะ พอครบ 4 เดือนก็หยุดใส่นะคะ พร้อมที่จะเก็บขายได้แล้วค่ะ เก็บหญ้านะคะ เก็บหญ้าข้างๆต้นตะไคร้โดยการตัดนะคะ ตัดหญ้าเอาเท่านั้นนะคะ พอตะไคร้อายุได้ประมาณ 4-5 เดือนนี่ก็เริ่มเก็บขายได้แล้วค่ะ ปลูกตะไคร้ง่ายๆนะคะ ตามแบบฉบับสวนของเรานะคะ เกษตรสวนหลังบ้าน สำหรับคนที่สนใจปลูกนะคะ ปลูกไม่ยากนะคะ ลองไปปลูกดูนะคะ 4-5 เดือนนะคะ ก็ได้เงินแล้วค่ะ ขายส่งตอนนี้นะคะ กิโลละ10 บาทนะคะ ส่งแม่ค้าข้างบ้านนะคะ นี่ค่ะ ตะไคร้อายุ 2 เดือนกว่าก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนด้านข้างๆโน่นนะคะ ก็ตะไคร้ก็ประมาณ 5 เดือนกว่าแล้วนะคะ เพราะว่ากว่าจะเก็บขายหมดมันก็ โตไปเรื่อยๆนะคะ แต่เราเก็บส่งทุกวันนะคะ ได้เงินทุกวันนะคะ ปลูกทุกอย่างนะคะ ปลูกผสมผสาน ปลูกตะไคร้นี่ง่ายที่สุดเลยนะคะ เท่าที่ปลูกมาที่สวนเกษตรนะคะ เกษตรสวนหลังบ้านนะคะ ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะคะ นี่ค่ะ อายุก็ประมาณ อันนี้เลย 4 เดือนค่ะ ประมาณ 5 เดือนนะคะ ใบเขาก็จะเริ่ม แบบแก่แล้วนะคะ เพราะว่ามันถึงเวลาที่จะตัดแล้วนะคะ ค่ะ บรรยากาศภายในสวนของเราก็ประมาณนี้นะคะ เช้าๆค่ะ เมื่อคืนฝนก็ตกอีกนะคะ น้ำนี่ไม่ได้ลดมาหลายวันแล้วนะคะ 3-4 วันแล้วนะคะ ค่ะ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ